ใส่แว่นสายตาเป็นประจำแต่ไม่ได้อัปเดตค่าสายตามานานหลายปีนะคะ เริ่มรู้สึกว่าแว่นเดิมมองไม่ชัดแล้วจากเคสนี้มีปัญหาสายตาสั้นหลักร้อยและสายตาเอียงสูงถึง
เนื่อง
200 เลยค่ะใช้งานแว่นเดิมมาเป็นปีลูกค้าบอกว่าแว่นเดิมนะคะ
ค่ะ
เป็นโทนสีค่อนข้างเข้มให้หน้าดูเข้มดูดุเกินไปนะคะ
ทำ
อยากจะเปลี่ยนทั้งโทนสีและวัสดุของกรอบแว่นตาค่ะจากอันเดิมนะคะ
ค่ะ
ขอบแว่นค่อนข้างหนาและขาแว่นเองก็หุ้มมาทั้งอันทำให้ใส่แล้วอาจจะรู้สึกว่าหนักสำหรับเคสค่าสายตาสั้นสูง ได้รอบอัปเดตค่าสายตาใหม่ทั้งทีนะคะ แก้ไขสายตาสั้นสายตาเอียงที่มองได้คมชัดขึ้น ได้เลือกกรอบแว่นตาที่ตรงใจนะคะ
ได้
รอบนี้แว่นเบากว่าเดิมค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นวัสดุเบต้าไทเทเนียมโทนสีเข้มก็เปลี่ยนเป็นโทนสี
จาก
pink gold นะคะ ลูกค้าผิวขาวอยู่แล้วใส่แล้วขับผิวขึ้นไปอีกค่ะ เนื่องจากเคสนี้ค่าสายตาค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ทางร้านเลยแนะนำลูกค้าให้เลือกเป็นเลนส์สั่งขัดแลบผลิตใหม่ จะได้เลือก option การขัดที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เพื่อให้ปรับตัวได้ง่ายกับแว่นตัวนี้ค่ะ เลนส์แลบจะใช้เวลาประมาณ 5-7 วันนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่สายตายากแนะนำเผื่อเวลาในการออเดอร์ได้ค่ะสอบถามเพิ่มเติมทักหาแอดมินก่อนได้นะคะ
ค่ะ